ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับองค์ประกอบต่างๆ ของหน้าต่าง Microsoft Excel กันก่อนนะคะ เริ่มต้นการใช้งานซอฟต์แวร์นะคะ ก็ให้เราทำการค้นหาซอฟต์แวร์นะคะ จากเครื่องของเรานะคะ เป็น Microsoft Excel on Desktop ค่ะ เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ลองตรวจสอบก่อนนะคะว่า Account ที่ใช้งานนะคะ ใช่ Account ที่เป็นชื่อของเราหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ใช่แนะนำว่า Sign out นะคะ และ Sign in ด้วย Account ของตนเองนะคะ จากนั้นนะคะหน้าต่างโปรแกรมเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ที่บริเวณทางด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะที่ให้เราสามารถสร้างเอกสารใหม่นะคะ หรือว่านะคะทำการเปิดไฟล์งานเดิมที่เราเคยทำการนะคะเปิดใช้งานอยู่แล้ว หรือว่าเคยแก้ไขแล้วนะคะ อยู่ในแท็บ Open ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราคลิกไปที่นะคะปุ่ม New นะคะ เพื่อทำการสร้างไฟล์เอกสารใหม่กันก่อนค่ะ และขอเลือกเป็น Blank Workbook นะคะสำหรับ Excel ค่ะ จะเรียกนะคะผลงานหรือว่าไฟล์งานนะคะว่า Workbook หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือสมุดงานนั่นเองค่ะ เมื่อทำการเปิดตัว Blank Workbook มาแล้วนะคะ เราก็จะพบกับพื้นที่การทำงานของ Excel ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ว่าแต่ละส่วนนั้นนะคะมีอะไรกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะในแถบด้านบนนะคะ ตรงนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Title Bar ค่ะ ก็จะมีส่วนประกอบนะคะของ Quick Access Toolbar นะคะอยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็มีชื่อของไฟล์งานนะคะ อยู่ที่บริเวณตำแหน่งตรงนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการบันทึกไฟล์งานเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการย่อหน้าต่างนะคะ หรือว่าขยายหน้าต่างเต็มหน้าจอ แล้วก็รวมถึงการปิดโปรแกรมด้วยนะคะ ถัดลงมาค่ะ เราก็จะพบกับ Ribbon นะคะของ Microsoft ค่ะ ซึ่งใน Ribbon เนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของแท็บเครื่องมือต่างๆนะคะ ที่รวมกลุ่มกันไว้ให้เราสามารถเรียกใช้งานได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่านะคะที่แท็บที่ชื่อว่า Home นะคะ จะมีเส้นสีเขียวนะคะไฮไลท์อยู่ด้านล่าง แปลว่าตอนนี้นะคะเรากำลังทำงานอยู่ในแท็บเครื่องมือของ Home หรือว่าหน้าหลักนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าในแท็บนี้นะคะก็จะเป็นแท็บที่เราใช้งานกันบ่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ว่านะคะจะเป็นในส่วนของการปรับแต่งฟอนต์นะคะ หรือว่าการจัด alignment นะคะ การ merge center นะคะ หรือว่านะคะการใส่รูปแบบของตัวเลขต่างๆนะคะก็จะอยู่ที่แท็บ Home นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะลองดูค่ะที่แท็บ Insert นะคะของ Excel นะคะ ก็จะมีนะคะเครื่องไม้เครื่องมือค่ะที่เตรียมไว้ให้เราใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแทรกรูปภาพนะคะ การแทรกรูปร่างต่างๆ Smart Art นะคะ การแทรกนะคะชาร์ตต่างๆ ก็จะอยู่ใน แท็บที่ชื่อว่าแทรก และอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะที่อยากแนะนำให้พวกเรานะคะได้สังเกตกันไว้ก่อนก็คือกลุ่มที่ชื่อว่า Table นะคะในส่วนของการสร้างตารางอัตโนมัตินะคะหรือว่าการสร้างสรุปรายงานข้อมูลอย่างรวดเร็วนะคะด้วยการใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Pivot Table นะคะในหลักสูตรนี้นะคะเราก็จะได้เรียนรู้นะคะการใช้เครื่องมือในกลุ่มนี้กันด้วยนะคะถัดมานะคะแท็บ Draw นะคะอันนี้ก็เอาไว้สำหรับขีดเขียนนั่นเองถ้าดูจากรูปสัญลักษณ์แล้วใช่ไหมคะและถัดมานะคะแท็บ Page Layout ค่ะในแท็บเครื่องมือของ Page Layout ตัวนี้นะคะแน่นอนค่ะใน Microsoft Word นะคะเราเคยเรียนรู้เรื่องของการกำหนดระยะขอบกระดาษการจัดการวางแนวต่างๆนะคะในส่วนของ Microsoft Excel ค่ะก็เช่นเดียวกันนะคะเราสามารถจัดระยะขอบกระดาษได้เช่นเดียวกันนะคะการจัดการวางแนวนะคะหรือแม้กระทั่งการทำซ้ำหัวตารางที่เครื่องมือ Print Title แบบนี้เป็นต้นนะคะเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันในหลักสูตรด้วยเช่นเดียวกันนะคะและแท็บที่สำคัญมากๆเลยของ Microsoft Excel ค่ะนั่นคือแท็บที่ชื่อว่า Formula ค่ะแท็บนี้นะคะจะรวบรวมนะคะสูตรต่างๆหรือฟังก์ชันต่างๆค่ะที่ Excel ได้จัดเตรียมไว้ให้และก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ไว้ให้เราแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น Recently Used นะคะเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานบ่อยๆนะคะหรือว่า Financial ค่ะฟังก์ชันทางด้านการเงินนะคะก็จะจัดกลุ่มไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วที่แท็บนี้นะคะถัดมาค่ะแท็บ Data นะคะอันนี้ก็คือแท็บที่ใช้ในการจัดการข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าข้อมูลนะคะจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งนะคะการจัดการการกรองนะคะหรือว่าการเรียงลำดับข้อมูลนะคะก็จะอยู่ในแท็บ Data ด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งแท็บต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะมีแท็บที่เรานะคะจะใช้ในหลักสูตรนี้นะคะในหลักสูตรนี้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นแท็บ Formula นะคะหรือว่าแท็บ Data ก็ให้เรานะคะลองคลิกเข้าไปดูเพื่อให้เกิดความคุ้นชินค่ะและนะคะในส่วนของ Excel นะคะก็จะมีอีกหนึ่งเครื่องมือที่ปรากฏขึ้นมานั่นคือบริเวณตำแหน่งนี้ค่ะ นะคะในตำแหน่งนี้นะคะจะประกอบไปด้วยนะคะแถบสูตรนะคะที่ไฮไลท์น้ำเงินนะคะแถบสูตรหรือว่า Formula Bar ในส่วนนี้นะคะจะแสดงนะคะสูตรหรือฟังก์ชันค่ะที่เราใช้ในการคำนวณนั่นเองนะคะก็สามารถดูได้ที่ Formula Bar ตำแหน่งนี้ได้เลยนะคะและนะคะในขณะเดียวกันนะคะในกรอบทางด้านซ้ายมือสุดตรงนี้ค่ะเราเรียกว่านะคะ ชื่อของเซลล์นะคะหรือว่า name box นั่นเองนะคะซึ่งจะแสดงชื่อเซลล์ที่เรากำลังทำงานอยู่เซลล์ที่เรากำลังทำงานอยู่นะคะจะเรียกว่า active cell ค่ะ active cell สังเกตจากอะไรนะคะสังเกตจากเซลล์ที่มีเส้นขอบนะคะสีเขียวปรากฏนะคะแล้วเซลล์นี้ชื่ออะไรนะคะเราสามารถดูได้จากตำแหน่งนี้ได้เลยนะคะแน่นอนค่ะชื่อเซลล์นะคะจะประกอบมาจากชื่อของคอลัมน์และชื่อของแถวนั่นแปลว่าเซลล์ที่เรากำลังทำงานอยู่นะคะชื่อว่า A1 นั่นเองค่ะถามว่าในการใช้งาน Excel ทำไมต้องรู้จักชื่อเซลล์ด้วยเราจะใช้ตำแหน่งหรือว่าการอ้างอิงเซลล์นะคะในการคำนวณเป็นหลักนะคะใน Excel ถัดมาค่ะ ก็จะเห็นนะคะในส่วนของตัวอักษร A B C ตรงนี้นะคะ แถบสีน้ำเงินไฮไลท์ตรงนี้เรียกว่าชื่อคอลัมน์นะคะ ซึ่งนะคะในการทำงานกับ Excel เนี่ยนะคะ เราจะทำงานบนพื้นฐานของคอลัมน์และพื้นฐานของแถว นั่นแปลว่าเราจะต้องรู้ค่ะว่าเรากำลังทำงานอยู่ที่คอลัมน์อะไร เช่นคอลัมน์ A คอลัมน์ I คอลัมน์ P เป็นต้นนะคะ และแน่นอนนะคะ ชื่อคอลัมน์ค่ะจะเรียงลำดับตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ A ถึง Z แต่ก็ไม่ได้บอกว่านะคะมีเพียงแค่ 26 คอลัมน์นะคะ เราสามารถนะคะเปิดไปนะคะที่คอลัมน์สุดท้ายโดยการกด Ctrl ตามด้วยลูกศรชี้ไปทางขวานะคะ เราจะพบชื่อคอลัมน์สุดท้ายว่า XFD ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะมีทั้งหมด 16,384 คอลัมน์เลยนะคะ เราสามารถใช้งานได้ค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะที่บริเวณตำแหน่งทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ก็จะมีหมายเลข 1 2 3 4 ปรากฏขึ้นมา อันนี้นะคะเรียกว่าหมายเลขแถวค่ะ เอ๊ะแล้วเราสามารถใช้งานได้ทั้งหมดกี่แถวนะคะ ลองกดปุ่ม Ctrl นะคะด้วยลูกศรจิ้มลงค่ะ เราจะพบนะคะแถวที่นะคะปรากฏแถวสุดท้ายนะคะ นั่นคือ 1,48,576 แถวเลยค่ะ 1 ล้านกว่าแถวพูดง่ายๆนะคะ นั่นแปลว่าเราสามารถที่จะนะคะใช้หรือว่าป้อนข้อมูลนะคะได้ประมาณ 1 ล้านแถวเลย ซึ่งเยอะมากๆเลยนะเมื่อเรานะคะเลื่อนนะคะแถวหรือคอลัมน์เนี่ยไปณจุดสุดท้ายแล้ว เวลาทำงานเราต้องทำตั้งแต่จุดเริ่มต้นค่ะ นั่นคือตั้งแต่คอลัมน์ A แถวที่ 1 เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปที่อะไรคะจุดเริ่มต้น วิธีการกลับไปที่จุดเริ่มต้นอย่างรวดเร็วค่ะ ขอแนะนำปุ่ม Ctrl และ Home นะคะ เพื่อกลับมาที่หน้าหลัก หรือนะคะเราสามารถพิมพ์นะคะชื่อเซลล์นะคะที่เราต้องการจะไปทำงานนะคะที่ ปุ่มนะคะหรือว่าเมนู Name Box ตรงนี้ได้เลยนะคะ เช่นอาจารย์บอกว่าอยากไปที่เซลล์ E 500 ก็สามารถพิมพ์ E 500 แล้วก็กด Enter ค่ะ Active Cell ก็จะถูกขยับมาที่ E 500 ตรงนี้เป็นต้นนะคะ แต่ขออยู่ที่ A1 ก่อนละกันนะคะถ้าเราไม่กด Ctrl Home แล้วก็กด A1 และ Enter ค่ะ ก็จะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมเช่นเดียวกันนะคะ ถัดลงมาที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ในส่วนของ Excel นะคะ ก็จะมีป้ายชื่อชีตนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะคือแผ่นงานนั่นเองค่ะ แผ่นงานที่นะคะเตรียมไว้ให้เบื้องต้นนะคะ จะมี 1 แผ่นงาน และตั้งชื่อว่าชีต1แต่เราสามารถคลิกปุ่มบวกข้างๆตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มแผ่นงานไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ อยากมีแผ่นงานกี่แผ่นงานก็สามารถทำได้ และในขณะเดียวกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเพิ่มแผ่นงานกี่แผ่นงานก็ตาม ทุกแผ่นงานนะคะจะอยู่ภายใต้ Workbook หรือว่าไฟล์งานเดียวกันทั้งหมดนะคะ นั่นแปลว่าเวลาที่เราบันทึกไฟล์งานนี้แล้วเนี่ยนะคะ ทุกแผ่นงานนะคะ ทุกชีตจะถูกบันทึกไปพร้อมกันเลยนะคะ และตำแหน่งทางด้านขวาตรงนี้ค่ะ นะคะตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของการซูมนะคะ เช่นเราอยากดูมุมมองที่นะคะขยายมากขึ้นเราสามารถที่จะเลื่อนนะคะในส่วนของบาร์ตรงนี้เพื่อให้นะคะมีการ zoom in zoom out ได้นะคะหรือนะคะในขณะเดียวกันนะคะเราสามารถดูมุมมองค่ะของการทำงานของ Excel ได้ในรูปแบบของกระดาษนะคะแบบนี้นะคะก็ได้ หรือว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีข้อมูลเท่านั้น ก็สามารถที่จะคลิกนะคะปุ่มนะคะที่ชื่อว่า Page Break Preview เป็นต้น แต่เบื้องต้นนะคะขออยู่ในมุมมองที่เป็น normal ก่อนละกันนะคะและอันนี้นะคะก็จะเป็นพื้นฐานนะคะในส่วนของหน้าต่างของ Excel นั่นเองค่ะ